สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับก็จบกันไปครับในส่วนของผลการแข่งขันโปรแกรมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราไปเยือน chelsea นะครับแล้วก็แพ้ไปสี่ประตูต่อสามด้วยกันนะครับยิงกันมันตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังนะครับพลิกกันไปพลิกกันมานะครับช่วงแรกครับทาง chelsea ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากกาเลเกอร์นะครับนาทีที่สี่แล้วก็ทาง chelsea มาได้ลูกจุดโทษครับจากพาลเมอร์นาทีที่สิบเก้านะครับแล้วก็แมนยูมายิงตีไข่แตกเป็น สองหนึ่ง จากกานาโชนาทีที่สามสิบสี่นะครับแล้วก็แมนยูมายิงตีเสมอ สองสอง นะครับจากบรูโน่เฟอร์นันเดสนาทีที่สามสิบเก้านะครับแล้วก็แมนยูมายิงขึ้นนำ สามสอง นาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับจากนั้นพาลเมอร์ก็มายิงลูกจุดโทษนาทีที่เก้าสิบบวกสิบนะฮะเป็นลูกจุดโทษทำให้ chelsea ตีเสมอ สามสาม แล้วก็มายิงในช่วงท้ายๆช่วงทดเวลาแล้วนะครับเก้าสิบบวกสิบเอ็ดนะครับเป็น สี่สาม จบเกมทาง chelsea เอาชนะแมนยูเราได้ สี่สาม ด้วยกันนะครับก็ถือว่าพลิกกันไปพลิกกันมานะในเกมวันนี้นะครับข้อผิดพลาดของแมนยูยังคงเยอะเหมือนเดิมนะครับที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาสกอร์นี่แหละสำคัญมากครับมันเป็นแบบนี้หลายเกมครับมันมีหลายเกมที่แมนยูควรที่จะรักษาสกอร์ขึ้นนำไว้ให้ได้นานที่สุดแต่แมนยูทำไม่ได้แล้วก็มันมีหลายๆเกมที่แมนยูควรที่จะจบกับการคว้าสามแต้มหรือมีแต้มติดมือแต่แมนยูทำไม่ได้ใกล้ที่จะจบเกมแล้วใกล้ที่จะหมดครึ่งแรกแล้วแต่ดันมาโดนยิงหรือมาโดนตีเสมอหรือแม้กระทั่งโดนยิงแซงเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่ไปย้อนดูกันได้ว่าแมนยูจะเจออาการแบบนี้เป็นประจำนะครับเจอเรื่องของสมาธิไม่ดีนะครับในช่วงท้ายรักษาสกอร์ไม่ได้นะฮะรนรานนะครับไม่นิ่งมากพอกลับกลายเป็นว่าไม่ได้อะไรเลยเหมือนกับในเกมวันนี้นะครับประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของการโชว์นะครับที่ในเกมวันนี้เจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่ามีผลงานที่โอเคช่วงแรกๆอาจจะมีเรื่องของผลงานที่ปฏิบัติต่อไม่ค่อยได้ช่วงแรกของเกมนะครับแต่ว่าพอเล่นไปแบบเรื่อยๆเจ้าตัวก็มีจังหวะที่สามารถช่วยทีมตีไข่แตกได้นะครับแล้วก็ยิงถึงสองประตูด้วยในเกมวันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับเด็กคนนี้ที่ทำงานอย่างหนักแต่มันก็มีบางจังหวะที่ ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเหมือนกันนะครับในเรื่องของวิธีการเล่นเกมรุกการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายจังหวะการเล่นควรลื่นไหลมากกว่านี้ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนประเด็นที่สองครับก็คืออันโตนี่ครับที่เกมวันนี้ผมมองว่ามันโดดเด่นนะเด็กคนนี้โดดเด่นนะฮะในเกมวันนี้นะครับซึ่งแอนโทนีปกติเนี่ยโดนวิจารณ์ด้านลบค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นในแต่ละเกมครับแต่ว่าเกมวันนี้อาจจะมีบางช่วงที่ดูติดๆขัดๆนะแต่ว่าสุดท้ายในเกมวันนี้แอสซิสต์ได้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของความมุ่งมั่นทุ่มเทลงมาช่วยเกมรับวิ่งไม่มีหมดเลยนะฮะลงมาช่วยเกมรับแบบลึกมากๆนะครับแล้วก็เกมรุกวิ่งสุดด้วยนะครับมีการเผาเครื่องแบ็กซ้ายของ chelsea ได้แบบหลายต่อหลายครั้งครับเป็นเกมที่ทางแอนโทนีก็ใช้ความรวดเร็วนะครับในการที่พาบอลขึ้นสู่แดนหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับในเกมวันนี้แล้วก็การมีส่วนร่วมกับเกมของเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเป็นอย่างมากนะครับเครดิตนัดนี้ก็ได้ไปเยอะพอสมควรนะครับอย่างเช่นในจังหวะการแอสซิสต์ที่แอสซิสต์แบบสวยงามเลยนะครับเปิดบอลแบบปั่นไซด์นะฮะแล้วก็เป็นการาโชที่วิ่งเข้ามาแล้วก็โหม่งเข้าไปนะครับนะประเด็นต่อมาครับก็คือเรื่องของตำแหน่งพื้นที่กองกลางตัวกลางโดยเฉพาะตำแหน่งของคาเซเมโร่ครับที่ก็ต้องบอกว่าคาเซเมโร่เนี่ยนัดนี้ก็ยังมีเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ยังไม่ถึงขั้นที่ perfect นะครับยังหาฟอร์มเก่งจากซีซั่นก่อนไม่ได้นะครับในเกมวันนี้นะฮะก็ชัดเจนว่าในบางจังหวะก็ช้าไปจริงๆนะครับแล้วก็ความดุดันความชัวร์ในการเล่นนะครับแล้วก็เรื่องของมาตรฐานของเจ้าตัวเนี่ยก็หายไปเยอะมากจริงๆนะครับดูจะห่างไกลจากเรื่องของมาตรฐานที่เจ้าตัวเคยทำจากซีซั่นก่อนโดยที่จังหวะที่แฟนผีมีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะก็คือจังหวะนี้ครับที่คู่แข่งเนี่ยเลี้ยงไปแบบผ่านหน้าคาเซเมโร่แบบสบายๆเลยนะครับโดยที่คาเซเมโร่เนี่ยได้แต่วิ่งจ็อกกิ้งนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนจากซีซั่นก่อนคาเซเมโร่เนี่ยพุ่งเข้าไปปะทะเข้าไปเสียบเข้าถึงบอลไวกว่านี้ครับแต่ว่าด้วยเรื่องของอายุอานามด้วยส่วนหนึ่งนะครับความไวความเร็วหดหายลงไปครับทำให้อะไรหลายอย่างเนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผลงานภาพรวมก็ดูตกต่ำลงไปในช่วงซีซั่นนี้เกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่คาเซเมโร่มักจะโดนเลี้ยงผ่านไปแบบง่ายๆนะครับบางช็อตที่สกัดได้ดีก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะได้เห็นว่าคาเซเมโร่รับภาระเกี่ยวกับเป็นกองกลางตัวรับคนเดียวก็คงไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าเราต้องหากองกลางตัวกลางกองกลางตัวรับที่มีความสดกว่านี้เข้ามามีความไวกว่านี้เข้ามาความฟิตกว่านี้เข้ามานะครับเพื่อมาทดแทนคาเซเมโร่ในช่วงฤดูกาลหน้านะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบนี้แหละเป็นประจำนะฮะในเรื่องของเกิดช่องว่างพื้นที่ก่อนถึงสี่แนวรับนะฮะก็นี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นด้วยในแต่ละเกมนะครับในตำแหน่งดังกล่าวนะฮะจะเอารายอื่นๆมาเล่นมันก็ ยังไม่ work นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เล่นแบบตัวสร้างสรรค์ซะมากกว่านะครับไมนูก็พอที่จะเล่นได้แต่ว่าก็ไม่ได้แบบมีจุดเด่นเรื่องของเกมรับขนาดนั้นนะครับแมคโทมินีก็ไม่ไหวแล้วนะครับทุกวันนี้ก็ไม่ได้ยืนแบบตัวสูงไปแล้วนะครับบรูโน่ก็ไม่ได้นะครับอัมราบัตก็ยิ่งแต่ช้าไปใหญ่นะครับแล้วก็ฟอร์มก็ไม่ได้โดดเด่นด้วยนะครับเรื่องต่อมาครับก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวเพิ่มเติมนะครับราฟาเอล วารานแล้วก็จอห์นนี่แวนได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับจริงๆเนี่ยคือทั้งคู่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเทนฮากให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะฮะว่าก็ผ่านความฟิตนะครับแต่ว่าก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต้องเสี่ยงลงเล่นไปนะครับเพราะว่ามันเป็นแมตช์ใหญ่ด้วยสุดท้ายวารานก็อาการเดิมนะครับมีการบาดเจ็บไม่จบเกมอีแวนลงมาก็เจ็บอีกก็ต้องเป็นแม็กไวกับบิลลี่กามาร่านะครับที่ลงเล่นกันไปคือจุดนี้เป็นจุดที่ต้องเร่งแก้ไขเหมือนกันนะครับในเรื่องของกองหลังตัวกลางที่ต้องหากองหลังตัวกลางที่สามารถลงสนามแบบต่อเนื่องได้มีความฟิตมีความสดนะครับประวัติอาการบาดเจ็บไม่ค่อยมีอะไรประมาณนั้นครับจุดนี้ก็ต้องเป็นจุดที่ต้องแก้ไขด้วยในช่วงซัมเมอร์นะครับหาขาเข้ารายใหม่เข้ามาสุดท้ายครับประเด็นที่หกก็คือเรื่องของโควต้า ยู ซี แอล ครับมันก็ยิ่งแต่เลือนลางแล้วก็เป็นเรื่องยากขึ้นไปแบบเรื่อยๆนะฮะอนาคตของเทนฮากก็เช่นเดียวกันนะครับคือถ้าเกิดเลือนลางในเรื่องของ ยู ซี แอล ก็ยังพอมี เอฟ เอ ครับแต่ถ้าเกิดไม่มี เอฟ เอ ครับอีกแล้วก็ ยู ซี แอล อีกเป็นเรื่องนะสำหรับเทนฮากในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งในเรื่องของรูปทรงรูปแบบการเล่นในช่วงเกมวันนี้ก็ใช่ว่าจะ perfect ตลอดทั้งเกมนะฮะก็มีบางช่วงที่ทำได้ไม่ดีเลยนะครับยังดูแบบตันๆวิธีคิดในการเข้าทำวิธีการเล่นแนวทางการเล่นก็ยังดูแบบสเปซสปะในบางช่วงอยู่นะครับเดือจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะฮะข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะแล้วก็การแก้เกมของเทนฮากก็เป็นเครื่องหมายคำถามอย่างแน่นอนครับเรื่องการเปลี่ยนตัวด้วยนะครับและเรื่องของการทำแต้มพาทีมทำแต้มหลุดมือไปอย่างเช่นเกมนัดก่อนควรที่จะทำได้ดีกว่านี้แต่ก็เสมอถูกไหมครับรวมไปถึงในเกมวันนี้ก็ควรที่จะมีการทำให้ลูกทีมแก้เกมทำให้ทีมเนี่ยรักษาสกอร์เอาไว้ให้ได้โดยการคว้าสามแต้มอย่างแย่ที่สุดก็คือหนึ่งแต้มแต่กลายมาเป็นศูนย์แต้มซะงั้นนะฮะเรื่องของโควต้า ยู ซี แอล ก็ยังลำบากไปด้วยนะครับโอเคตามนี้นะฮะส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็แน่นอนในเกมวันนี้ครับเราจะได้เห็นว่าทั้งเซอร์เดฟเบลฟอร์ดแล้วก็เซอร์จิมราคลิฟเข้ามาชมเกมในเกมที่แมนยูพบกับ chelsea ด้วยนะครับก็น่าจะได้เห็นกันแบบเต็มๆสองตานะว่าปัญหามันเกิดจากจุดไหนบ้างนะครับนักเตะหรือผู้จัดการทีมอะไรต่างๆนะครับวิธีการเล่นควรปรับเปลี่ยนไหมก็เชื่อกันได้ว่าน่าจะมีอยู่ในหัวกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการหาทีมงานเพิ่มเติมเชื่อกันได้ว่าตอนนี้แมนยูกำลังมีการตามหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจนะครับเข้ามาทำงานหน้าที่บทบาทนี้จะช่วยในเรื่องของการทำการตลาดสร้างรายได้ของทางสโมสรในอนาคตอะไรประมาณนั้นครับดูแลเรื่องของเม็ดเงินนั่นแหละช่วยเหลือกับโอมาเบอราดาที่เป็น ซี อี โอ ของแมนยูในช่วงฤดูกาลหน้านะครับหรือว่าตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปหน้าที่นี้ก็จะมีการเพิ่มเงินเข้ามาถ้ามันมี เรื่องของธุรกิจที่ยอดเยี่ยมเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็ในรายของเจสันวิลค็อกโรมาโนบอกว่าตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นครับคือเรื่องของข้อตกลงอะไรต่างๆเนี่ยก็กำลังพูดคุยกันอยู่แล้วก็แน่นอนว่าวิลค็อกต้องการมาแน่นอนมารับตำแหน่งผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคของแมนยูตอนนี้รอแค่การ confirm อย่างเป็นทางการเท่านั้นก็คือเรื่องของเวลาการประกาศอย่างเป็นทางการนั่นแหละนะครับเรื่องของการพูดคุยเนี่ยไม่น่ามีปัญหากันละนะครับนะก็น่าจะจบกันได้แต่ดีลที่น่าจะค้างคากันหน่อยยากกันหน่อยก็คือดีลของแดนแอสเวิร์ดนะครับที่ตอนนี้แมนยูกับนิวคาสเซิลยังคงมีการเจรจาดำเนินการกันต่อเนื่องนะครับคือมันไม่ใช่งานง่ายอย่างที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับแมนยูยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อนำตัวทั้งแดนแอสเวิร์ดเจอสันวิลค็อกมารับงานที่สโมสรโดยเร็วที่สุดให้ทันในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนี่คือความต้องการส่วนเรื่องของแม็กคิวแมนนะครับกองหลังตัวกลางของทางวูฟแฮมตันนะครับตามรายงานจากเดอะไทม์ครับมีการระบุว่าแมนยูตกเป็นข่าวแสดงความสนใจแม็กคิวแมนแนวรับของวูฟแฮมตันในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อดึงเข้ามาแก้ปัญหาเกี่ยวกับตัวเลือกกองหลังตัวกลางที่แมนยูขาดแคลนนะฮะคือจำนวนเนี่ยมันมีเยอะแต่ว่าแนวรับของแมนยูมีอาการบาดเจ็บบ่อยเพราะฉะนั้นก็ต้องหาแนวรับที่สดกว่านี้เข้ามาแล้วก็มีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วซึ่งแม็กคิวแมนเนี่ยน่าสนใจวัยเพียงแค่ยี่สิบหกปีเท่านั้นครับแล้วก็ราคาก็น่าจะไม่ต่ำกว่าหกสิบล้านปอนด์นะครับก็นี่คืออีกหนึ่งนักเตะที่แมนยูมีข่าวล่าสุดนี้นะครับส่วนในรายของคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็ดอนนี่ฟานเดอเบกรวมไปถึงมาร์ซิยาลนะครับตามรายงานจาก เอช ไอ ที ซี นะครับสื่อสายกีฬามีการระบุออกมาครับว่าเซอร์จิม แรดคลิฟกำลังปรึกษาหารือถึงความเป็นไปได้ในการส่งนักเตะสามแข้งส่วนเกินของแมนยูไปค้าแข้งให้กับสโมสรนี้ที่เซอร์จิมก็เป็นเจ้าของอยู่นั่นเองนะครับโดยที่ดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมสูงอยู่แล้วนะครับแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่น่าจะเอาแหละถ้าเกิดผลงานแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการหาทางออกที่ที่สุดของดอนนี่ก็คือไปอยู่กับนิสไปเลยนะฮะจะเป็นการย้ายแบบง่ายๆเลยแล้วก็เอริกเซนที่ดูว่ามีแววว่าน่าจะย้ายด้วยเหมือนกันเพราะว่าหลังๆเนี่ยทางเทนฮากก็ไม่ได้แบบมีการเลือกใช้นะครับก็น่าจะต้องไปอายุก็เริ่มมากแล้วด้วยนะครับส่วนอีกรายก็คือมาร์เซียลที่จะหมดสัญญารายนี้ไปแน่นอนนะครับซึ่งก็มีโอกาสที่มาร์เซียลจะกลับไปลีกฝรั่งเศสลีกบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็รอบเนี้ยเป็นสโมสรนี้นะที่มาร์เซียลน่าจะต้องไปนะครับไปอยู่ที่นั่นนะก่อนหน้านั้นไปอยู่กับโมนาโกมาก่อนแล้วก็ลียงมาก่อนนะครับก็เป็นสามนักเตะที่มีโอกาสที่เซอร์จิมจะมีการนำไปอยู่ที่สโมสรนี้ในลีกฝรั่งเศสในช่วงฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็ตามรายงานจากดิแอตแลนติกครับมีการรายงานออกมาครับว่าทีมกฎหมายของท่านเชคได้มีการส่งหนังสือร้องเรียนต่อเซอร์จิม แรดคลิฟโทษฐานมีการหมิ่นประมาทพูดเรื่องเท็จที่ให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์นะฮะซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลงเรื่องของการรักษาความลับของผู้ที่แข่งขันซื้อหุ้นของแมนยูในช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นเองนะครับเซอร์จิม ล่าสุดก็มีการให้สัมภาษณ์บางส่วนถึงทางฝั่งของกาตาร์อะไรประมาณนั้นนะครับก็ไปย้อนฟังกันได้หรือว่าไปย้อนอ่านกันได้แล้วก็ทางฝั่งกาตาร์เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับบทสัมภาษณ์จุดนั้นนะครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเสื่อมเสียนะฮะก็เลยอาจจะมีการร้องเรียนกันอย่างที่เป็นข่าวนะครับแล้วก็กระแสข่าวอื่นๆนะครับที่เป็นกระแสข่าว gossip ตามรายงานจากมาก้ามีการระบุออกมาครับว่าโรดริโก มูนิสศูนย์หน้าของฟูแล่มมีความฝันที่จะย้ายไปร่วมทีม Manchester United นะครับนี่คือทีมที่เจ้าตัวชื่นชอบตั้งแต่เด็กๆนะครับก็แมนยูกำลังมองหาศูนย์หน้ารายใหม่อยู่พอดีนะฮะบางทีในรายของมูนิสอาจจะเป็นเป้าหมายของแมนยูก็ได้ส่วนเรื่องของประเด็นปิดท้ายกันนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีพอดแคสต์ออกมาที่น่าสนใจครับเป็นประเด็นของแรดฟอร์ดโดยที่รอยคีนแล้วก็ริโอเฟร์นันด์มีการพูดถึงแรดฟอร์ดด้วยนะครับทั้งคู่เป็นตำนานนักเตะของแมนยูเรารอยคีนเนี่ยก็มีการตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยถึงแรดฟอร์ดนะครับว่าดูเหมือนว่าคนรอบตัวของแรดฟอร์ดเนี่ยอาจจะทำให้แรดฟอร์ดมีปัญหาภายในสนามก็คือเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ดำดิ่งอย่างน่าผิดหวังเป็นอย่างมากในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเหตุผลสำคัญก็อาจจะเป็นคนรอบตัวด้วยที่อาจจะมีการให้คำแนะนำที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรือเปล่านะครับแล้วมันก็เป็นเอฟเฟกต์ใส่แรดฟอร์ดทำให้แรดฟอร์ดดูที่จะไม่ค่อยสนุกเกี่ยวกับการลงสนามในแต่ละเกมนู่นนี่นั่นนะครับจุดนี้อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้แรดฟอร์ดผลงานไม่ดีอะไรประมาณนั้นนั่นคือสิ่งที่รอยคีนอธิบายส่วนอีกคนก็คือริโอเฟนานนะครับเขาก็มองว่าเออมันก็น่าคิดเหมือนกันแล้วก็ริโอเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เคยเป็นมานะเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้เขาก็เลยเลือกที่จะย้ายออกจากทีมไปแล้วก็พยายามตัดเกี่ยวกับบุคคลภายนอกบุคคลรอบตัวที่แบบเป็น toxic หรือว่าให้คำแนะนำไม่ดีทำให้เราดิ่งลงนะครับเราจำเป็นที่จะต้องหนีคนเหล่านั้นไปซึ่งแรดฟอร์ดควรที่จะเลือกนะครับว่าเขาต้องการอยู่กับแมนยูต่อไปหรือบางทีอาจจะต้องมีการย้ายออกจาก Manchester United เพื่อกำจัดคนเหล่านั้นออกจากชีวิตนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับทีเนี้ยพี่ชายของแรดฟอร์ดก็ออกมาตอบโต้นะครับแล้วก็มีการโพสต์ทันทีนะฮะโพสต์ผ่านโซเชียลนี่แหละโดยมีการส่งข้อความถึงรอยคีนแล้วก็ริโอทันทีนะครับคือรอยคีนเนี่ยเขาก็คอมเมนต์ไปแบบนั้นแต่พี่ชายของแรดฟอร์ดเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดพวกคุณมีปัญหาอะไรนะครับอยากคุยอะไรก็แค่โทรมาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นอะไรได้เลยตามปกตินะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมีการแสดงความคิดเห็นออกมาผ่านสื่อหรอกนะฮะโทรมาพูดคุยกับครอบครัวแรดฟอร์ดได้เลยโทรมาคุยกับพี่ชายก็ได้โทรมาคุยกับแรดฟอร์ดโดยตรงก็ได้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอะไรก็ได้ทำไมต้องไปต่อว่ารุ่นน้องผ่านสื่อแบบนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่พี่ชายพยายามอธิบายนะครับแล้วก็มีการลงท้ายประมาณว่าสิ่งที่ทั้งคู่พยายามพูดถึงเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเรียกกระแส เรียกยอดไลค์คือพูดตรงๆก็คือเป็นแบบเหมือนกับ clickbait อะนะครับเรียกยอดไลค์เรียกยอดเข้าดูเรียกยอดติดตามอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับทำให้เป็นประเด็นน่าสนใจนะครับโดยที่เอาแรชฟอร์ดเนี่ยมาเป็นประเด็นนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ